เราจะแนวตั้งคลิกซ้ายณจุดตรงนี้ ด้านบนด้านล่างและคลิกซ้าย จุดด้านบนจะมี distance ที่ 0.051 และคลิกลงมาด้านล่าง คลิกซ้ายครั้งหนึ่งและตัวด้านล่าง คลิกซ้ายนะครับ แล้วขึ้นไปตรงกลาง แล้วเข้าคำสั่ง offset พิมพ์ O space bar ครั้งหนึ่ง ตัวด้านข้างนะครับ จะมีระยะห่างที่จุดหนึ่งพิมพ์จุดหนึ่ง space bar ครั้งหนึ่งแล้วเลือกตรงเส้นด้านซ้าย ซ้ายครั้งหนึ่งและเส้นด้านขวานะครับ ซ้ายเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวา เลือก enter เราก็จะได้ทั้ง 2 ด้านแล้วครับ ไปด้านบนนะครับ space bar เพื่อเข้าคำสั่งเดิม พิมพ์ระยะจุด09นะครับจุด09 space bar ครั้งหนึ่งเราจะเส้นด้านบนนะครับ คลิกซ้ายแล้วเราลงมาด้านล่าง และคลิกขวา เลือก enter นะครับ ก็จะเป็นการจบคำสั่ง จากนั้นนะครับเราทำการตกแต่งเส้นขอบที่เลยมานะครับ โดยใช้คำสั่ง clip นะครับ ก็คือ trim นะครับ พิมพ์ tr space bar ครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายครอบจากมุมขวาบนไปซ้ายล่างนะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งแล้วเลือกจุดตัดเลยครับตรงบริเวณนี้นะครับ ด้านในทั้งหมด แล้วก็ด้านนี้นะครับ แล้วคลิกขวาแล้วเลือก enter ก็จะเป็นการขลิบเส้นนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เราจะมาเช็คระยะตัวขอบความหนาของตัวกรอบบานตู้ด้านในนะครับ ที่จะเป็นเส้นสีแดงนะครับทางรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ โดยใช้คำสั่ง distance เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ di space bar ครั้งหนึ่งนะเราจะแนวตั้งคลิกซ้ายณจุดตรงนี้ ด้านบนด้านล่างและคลิกซ้าย จุดด้านบนจะมี distance ที่ 0.051 นะครับ เราไปดูด้านล่างกันนะครับ โดย space bar เพื่อเข้าคำสั่งเดิมนะครับ ดูที่บรรทัด command จะรายงานที่ this specify first point นะครับ ก็คือขอบตู้ด้านบนและขอบตู้ด้านล่าง ก็จะมีระยะที่ 0.05 นะครับเพื่อนๆ และตัวด้านข้างสองข้างจะมีระยะเท่าไหร่ก็ space bar ครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายที่เส้นสีแดง แล้วไปคลิกซ้ายเส้นสีเขียว ก็จะรายงาน distance ที่ 0.05 เช่นกันนะครับพอตัวนี้มั่งนะครับ space bar ครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายหน้าเส้นสีแดง และคลิกซ้ายเส้นสีเขียว ก็จะมีระยะที่ 0.05 นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจะไปเขียนรูปทางด้านขวามือกันนะครับเพื่อนๆ เราจะทำการใช้คำสั่ง offset นะครับ มาทั้งตัวด้านบนด้านล่างที่ระยะที่ 0.05 เมตร และด้านซ้ายด้านขวาก็คือ 0.05 นะครับ โดยใช้คำสั่ง offset นะครับ พิมพ์ o space bar ครั้งหนึ่งนะครับ ที่บรรทัด command จะขึ้นว่า offset specify offset distance นะครับ พิมพ์จุด05 space bar ครั้งหนึ่งนะครับ ตัว crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เราซูมโดยปุ่มเมาส์ปุ่มกลางออกตัวนะครับ ก็จะขยายขึ้น เราก็ไปเส้นสีเขียวด้านบน และคลิกลงมาด้านล่าง คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง และตัวด้านล่าง คลิกซ้ายนะครับ แล้วขึ้นไปตรงกลาง คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง และด้านข้างนะครับ คลิกซ้ายเส้นนี้ ตรงนี้ คลิกซ้ายเส้นนี้มาตรงนี้ และคลิกขวาแล้วเลือก enter นะครับ เราจะได้ขอบแล้วนะครับ เราไปที่รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ มาเช็คตัวว่าตัวของกรอบบานเนี่ยใช้ layer อะไรนะครับ